มาเด้อจ้า มากินหม่าล่ากัน แซ่บๆ อร่อยอร่อยจ้า ยามฝนตกเนาะ นี่คือน้ำจิ้มกับพริก นี่คือหม้อต้ม และนั่นก็คือวุ้นเส้น นั่งกินกับพื้นเลย นี่ฟองเต้าหู้ เนี่ย เราจะนั่งกินกับพื้นเลย เพราะนั่งกินบนโต๊ะแล้วมัน มันไม่อร่อย นี่เราจะเอาฟองเต้าหู้มาลวก โอ้เสียงน้ำเดือดเห็นบ่ได้ยินไหม โอ้มาแซ่บกันเด้อจ้า นี่คือหมาล่ารสแซ่บจ้า นี่เราจะลวกฟองเต้าหู้แล้วก็ อืมวุ้นเส้นจ้า นี่จ้า จะกินอย่างนี้เลยจ้าเนี่ย นี่ นี่เด้อ มาเด้อ พี่น้องเอ้ย มากินแซ่บๆนำกันเด้อจ้า นี่ นี่นี่นี่จะคีบใส่ตะเกียบกินเลยจ้า นั่งกินกับพื้นเลยพี่น้อง บ่ต้องห่วง นี่วุ้นเส้นลวกแล้ว อืม เอามาใส่ชามใหญ่ๆกินเลย กินบ้านเรา อือหือ นี่ อืม นี่ ดูเด้อนี่ อืม อืม ลวกวุ้นเส้นแป๊บเดียวแหละ อืม ต้มหม่าล่าไว้แล้ว รสชาติเผ็ดจี๊ดจ๊าด หม่าล่าจ้า หม่าล่า อืม กินนำกันเด้อจ้า นั่งกินกับพื้นเลยแหละเนี่ย เพราะว่ากินกับโต๊ะไม่สะดวกเนาะ อืม กินเอง เนี่ยทำเองกินเอง อุ้ยนักเลงพอเด้อ ยกขึ้นมาเนี่ย โอ้โห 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 แต่ไม่ให้เห็นเวลาตอนกินเด้อ คือมันจะไม่เรียบร้อยเนาะ อืม ดูดิ นี่ อร่อย อร่อยเด้อ มากินนำกันเด้อจ้า อืม วุ้นเส้นเป็นเส้นๆเลย เอ้ย ดูดิ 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 เอ้ย ดูดิ ดูดิ แต่เวลาเอาเข้าปากจะไม่ให้เห็นเด้อจ้า กลัวจะไม่เรียบร้อย จิ้มกับน้ำจิ้มรสแซ่บ อ้าม อ้าม โอ้ย น้ำก็เดือด เข้มข้น เข้มข้น นี่คือวุ้นเส้นลวก นี่ เห็นไหม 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 อร่อย อร่อยจ้า มาเด้อ มากินนำกันเด้อจ้า ได้ยินเสียงเดือดไหม ยามฝนตกนี่นะ ตอนนี้เรากำลังจะเอาฟองเต้าหู้ลงมาลวก อืมนี่ฟองเต้าหู้ลวกได้ยินเสียงเดือดไหมเนาะนี่ โอ้โห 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 เดือดอย่างแรงเลยเดดิน่ะ มาเด้อ มากิน เอาละเด้อ จะปิดคลิปละเด้อ จะกินละเด้อที่นี่ กินหลายคำแล้วที่นี่ สามนาทีกว่าแล้ว เดี๋ยวจะเบื่อกันเนาะ นี่คือการลวกฟองเต้าหู้ แซ่บๆเลยจ้า โน่นโน่นเห็นไหมน่ะ